45 อาจารย์หลิงควรจะเดินเล่นด้วยกันเหรอคะ อาจารย์หลินหลังเรียนจบหนูอยากเป็นดีไซเนอร์ค่ะ ฉันไม่คิดเลยว่าจะได้พบเธออีกครั้ง เห็นไหม นี่ไงซูเลหลินที่ประสบความสำเร็จในการปีนขึ้นสู่สังคมชั้นสูง ฉันละสงสัยจริงๆว่าเธอใช้ฤทธิ์อะไรปีนขึ้นเตียงประธานเฉิน ฉันปีนขึ้นเตียงเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบ เขาต่างหากล่ะที่ไม่ปล่อยฉันไปอ่ะ ห้องทำงานท่านประธาน เวลาปกติเธอดูเป็นคนซุ่มซ่าม แต่เวลาเธอตั้งใจทำอะไรก็น่าดึงดูดดี <laughs> เข้ามาได้ ยังคงจ้องมองหญิงสาวผู้ที่เป็นที่รักด้วยรอยยิ้มอันอ่อนหวาน ยูโจ เอ๊ะ อาจารย์หลิน หลินเชิง ยูโจ ไม่เจอกันนานเลยนะ เลหลิน ยูโจ ตั้งแต่นี้ไป ฉันจะอยู่ที่นี่ ทุกอย่างเรียบร้อยไหม ทุกอย่างเรียบร้อยดี เฮ้ งั้นก็ดีล่ะ ห้องพักผ่อน ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอทำงานที่บริษัทของยูโจ เป็นความบังคับเป็นความบังเอิญจริงๆค่ะ อาจารย์หลิงคะ คุณมาที่นี่เพราะอะไรคะ เธอกำลังจะลงประกวดใช่ไหม ฉันมาช่วยเธอไง เยี่ยมไปเลย ขอบคุณค่ะอาจารย์หลิง ทำไมเธอต้องตื่นเต้นขนาดนั้นด้วยมิทราบ ฉันยังไม่ได้แสดงความยินดีกับพวกเธอเลยใช่ไหม มันไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญอะไรค่ะ แค่การมั่น ฮะ เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก เป็นแบบนี้สินะ เอาล่ะ พวกเธอมีไอเดียสำหรับการแข่งขันครั้งนี้อย่างไรบ้าง หลิงเอ๋ออยากจะเติมความโบราณและพื้นฐานของวัฒนธรรมลงไปในงานดีไซน์ หลิงอิ๋วโจวเรียกฉันว่าหลิน เป็นไอเดียที่ดีนะ แต่ว่ามันก็ยากนิดหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ในอีก2 วันข้างหน้า นี้เราไปหาดูภาพที่มีความเป็นพื้นฐานวัฒนธรรมกัน ฮะ <laughs> ได้เลย ฉันจะทำค่ะ สวัสดีครับคุณปู่